คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง เป็นการหาอยู่หากินด้วยชีวิตจริง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ที่รับชมควรมีอายุ 18 ปีขึ้นไป ฝากกดติดตามช่องพรานป่า เอ็นเจ ด้วย
ครับผมสวัสดียามบ่ายครับวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ทีมงานแล้วครับผมวันนี้นะครับจะมาหาหว่านแห นี่ครับ ตรงหนองตรงนี้นะครับผม นู่นพ่อเซียงก็ เดินวนดูปลาขึ้นก่อนนะครับ นี่อุปกรณ์เราก็ครับ มีแหที่แหห้างนะครับ นะจะลงตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนครับ เสียงจะดังนิดนึงครับผมพอดีมีเครื่องสูบน้ำครับ เดี๋ยวเราดูปลาขึ้นก่อน อ่ะโอเคครับผมพร้อมลุยกันเลยครับ นะครับตอนนี้พ่อใหญ่เซียงเราก็ เตรียมตะข่ายลงแล้วครับผม เดี๋ยวจะกาง จากตรงนู้นนะครับ นี่ครับวนมานี่ครับ นี่กางปิดไว้นะครับ เอาละครับผมมาแล้วครับ ผลงาน หว่านครั้งแรกครับ โอ้ ปลานิล นี่ปลาตะเพียน
เอาปะเนี่ย
เอาพี่เอาหมดเลย โอ้
อุ้ย
โหตัวอ้วนดีจังเลย โอเค
ไป
เอาแล้วครับผมเอาแล้วครับนู่นครับ มุดน้ำแล้วครับพี่ตั้มเรา
หายเลยเฮีย
<laughs> ดูรอบที่สองครับผมจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ นู่นพอเสียงก็วานนะครับ โอ้พอเสียงได้แล้วครับ ไปครับผม โน่นสวยงามตามท้องเรื่องครับ
โคตรมั่ว น้ำลึกชิบหายเลย ไม่จะรอดหรือเปล่า
โอ้ปลาตะเพียน เจ็ดเล็ก
มันรอดหรือเปล่าวะ
ฮะ
แต่มันรอดหรือเปล่า
แหม ห่างจัดปะ ดูฝั่งพี่ตั้มครับผม ฮะ
ปนิน
วันนี้ ปลาตะเพียน มันจะเอาถุงมาแล้วมั้ง มาอีกแล้วครับผมปลานิลครับ โอ้โหตัวดีนี่ไม่ได้ใส่เลย โอ้จะหลายตัวแล้วครับผม นี่ครับ ไซส์กำลังทอดกรอบ
อืม
โอ้ปลาตัวดีเลย
ไม่ไปหาขายไม่ไป
แล้วก็ไปติด โอ้สวยไซส์สวย เดี๋ยวต้องหลบแดดก่อนไม่ไหวร้อนครับผม
รุ่นยังเคยติดขายยังไม่ติดเลย รุ่นยังถึง
มาอีกแล้วครับผม ปลาอะไรปลาบู <laughs> โอเค ปลาอะไรพ่อ ปลาไหล ฮะ ตายแล้วพ่อน่ะ ฮะ ว่า เดี๋ยวนะ ปลาติด <laughs> ติดไข่แล้ว
ไอ้ไหวตัวดี
โอ้ พอเสียงได้แล้วครับผม
ขนมมันก่อน
ปลาสวายครับ ติดแหแล้วครับ จ้องมาตั้งนานครับ ผมกำลังปลดอยู่ครับ
อุ้ยนู่นอีกนู่นนู่นลากทุนออกไปนู่น
ไข่ก็เริ่มติดแล้วครับผม
นู่นสวยไหว
โอ้ตัวดีตัวดีตัวดี
ติดหัวไป
มาแล้วครับผมปลาตะเพียนครับ ปลาคายรอบนี้ โอ้ตัวดีอะไข่จะเซนนะ
อ้าวไข่มันใหญ่อะ นู่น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 มิดแล้วมิดแล้วมิดแล้ว
โน่นอีกตัวนึง โอ้ไซส์ดีครับผม
อุ้ย
เอาใส่ถุงไว้ก่อน โอ้ ลงถุงอีก โน่นหนึ่งตัวนึงมา
นี่ขนาดไข่ไม่ถึงดินนะ
อุ้ยหลุด โอ้ไซส์ดีอะปลาตะเพียนอะ
มาแอบอยู่ลกตะลิ่งเนี่ย เพียน ปลาส้ม
โอ้ตัวกำลังทำปลาส้มเลยครับ นี่ผลงานเราครับ ครับข้างหน้ามีติดครับผม ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ วิ่งวึดๆเลย โอ้ตะเพียนอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยตะเพียนติดไข่ที่
<laughs> โอ้ตัวดีเลย
เอออู้ไข่ด้วยว่ะ ไข่ เออ ไข่เต็มท้องอ่ะ เฮียหาซื้อไข่ลงดีกว่า
<laughs> โอ้ไซส์สวยอะ
ทางโน้นมีติดลงไหมเนี่ยปะคำ มีติดลงไหม
นี่ก็ไข่7 เซนนะครับ
ไข่ปิ้นเลยวะ
อ้วนตึกไข่ด้วยครับ เป็นยังไง โอ้โห เต็มมือเลยครับ อุ๊ย ฝาออก <laughs>
ตะเพียนเยอะเนี่ยทำไปเล่นไป ตะเพียนน่าจะเยอะว่ะ
มันหมานมันหมานพี่ หมายแล้วครับผม นี่ <laughs> ปลากำลังไข่เลยครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ครับ เราวันนี้เป็นคนเก็บปลาอย่างเดียวครับ พอเสียงก็ได้สวายไปหนึ่งตัวนะครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
หมด ไม่ไหวแล้วกูดำไม่ลงแล้ว
<laughs> น้ำมันลึกนะครับ น้ำลึก ปุ๊บ
พอ
มาแล้วครับผม บูยักษ์ครับ <laughs> โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลย ใหญ่กว่าตัวก้อนอีก เอาเลยพี่ปล่อยเลย นี่ใสสวยเลยครับ ปูปูปู <laughs> ใส่ถุงนะ ปลาบูก็ได้มา3 แต้มครับที่เหลือก็ปลาตะเพียนนะครับแล้วก็ปลาหมอนะครับ นี่ไซส์สวยมากครับ ครับตอนนี้ก็ผ่านไป1 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวพามาดูผลงานเราก่อนนะครับ ว่าได้เยอะยังครับ นี่ครับห้อยอยู่ถุงนี้ครับผม นี่ครับสดๆใหม่ๆเลยครับผม ก็ได้ปลาบูปลาหมอ แล้วก็ปลาตะเพียนปลานิลครับผม อันนี้ถุงที่ผม จับกับพี่ตั้มนะครับ ส่วน นู่นนี่ครับอยู่ในกระสอบปุ๋ยลูกนู้นนี่ครับ นี่ครับของพ่อเตียงนะครับยังไม่ได้ไปดูนะครับ เดี๋ยวเราจะหากันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไง ค่อยสรุปผลงานตอนท้ายให้ดูนะครับว่า จะได้เยอะขนาดไหนนะครับ ประมาณกิโลนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูผลงาน เราเอาแหกักทำเป็นโต่งไว้นะครับ เดี๋ยวดูกันว่าปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับ นี่พี่ตั้มมาแล้วมาแล้ว ปลากระดี่แล้วมั้งเนี่ยมาเต็มเลยเนี่ย ตั้มกำลังเดินไล่มาอยู่ครับนู่นครับ โอ้โหวนแล้วครับ โอ้ มาแล้วมาแล้ว
ติดปะวะนะ
มันมีปลานะอยู่พี่ปลาเข้าไปอยู่ปลากระดี่เข้าไปเต็มเลยนะ ไม่ใช่น้อยเลยนะพี่กับปลาซิวอะแต่ปลาซิวรอดได้
โอ้โห
มาแล้วพี่ไล่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเดียวสวน
ใหญ่ไง
โอ้โห
ใหญ่ ปลาอะไรอะ
โอ้โหโคตรปลากระดีเลย เนี่ย มันไม่ไป
เนี่ยมันมาติดอยู่เต็มหมดเลยพี่นะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ใส่ทำตรงเนาะ ทำตรงไอ้ผ้าเขียวอะ
โอ้โห เนี่ยโอ้โหเฮ้ย
เอาอะไรกักไปได้แล้วพี่เอาแหกักเองมานะ
โอ้โหไปเข้าแห่นั่น
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วดูแล้ว นี่ครับปลากระดีไซส์ที่สวยครับกระดีนะ
เจ๊มาช่วยกันดักก่อนแล้วโอ้โหแม่งมันไม่ไปมันกระดะ เนี่ย โอ้โห
นู่นเต็มเลย
เป็นก้อนเลยนี่ นี่ ดูโอ้โหนี่เต็มเลย
โยนมาก่อน
ฝางไว้
โยนมาก่อนพี่โยนมาก่อนเดี๋ยวค่อยจับทีหลัง นี่ครับปลากระดีครับผม
ฝางคนละครึ่งดิคนละแถบ
ขาวเลยครับ
อย่าเพิ่งอะไรอย่าเพิ่งไปหามัน
วัดเป็นฝูงกูบอกมึงแล้วนะ เข้าฝูงตั้มปลาอะไรกูบอกมึง
โอ้โห
ฝางไว้ให้ดีข้างตะลิงนะ
กระดีนางทั้งเลย วัดปลาเลยมันขึ้นมาวะ
งมข้างตะลิงให้ดี
ขาวเป็นเม็ดข้าวสารนะครับผมนี่ครับเพียบเลยครับ
เนี่ยเป็นก้อนเลยเนี่ย
ย้อน ย้อน ย้อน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 
ไปไล่เลยเอาไฟแห่ลงเร็วเร็วเดี๋ยวมันสวนออก มา ไปเลย
ครับเดี๋ยวจะเอาแห่ลงนะครับผม เดี๋ยวไล่ไปก่อนครับ
พอดีใหญ่ๆที่ตั้มเลย
เดี๋ยวสิไล่ไป โอ้โหเต็มเลยมึงทีเนี้ย
<laughs>
เต็มแห่ ไอเดียว
ดูครับดูครับเห็นไหมครับขาวๆนะครับ
แห่เผาหรือแห่อะไรวะ
เห็ดเผาพี่
ไม่ขาดหรอกมั้ง
มันก็มีค่าอยู่นะ
ขาดอยู่ดูขาดอยู่นะ
ร
เดี๋ยวงั้น
วบตีนเลยมาไม่ได้แล้ว
เออรวบตีนเดี๋ยวจะรวบตีน เดี๋ยวหาจอมกัน
นู่นเนาะ นู่นเนาะ
รวบเลยนะ ตั้ม
อ่ะเดี๋ยว
เห็นไหมพี่ โอ
ถือไว้เฉยๆนะ
้ขาวเลยครับขาวปีเลย
เดี๋ยวถือไว้เดี๋ยว
ฮะ
ถือไว้ก่อนเฉยๆนะ
ดูนะเต็มแห่เลยครับ นี่ช็อตเด็ดแล้วครับผม
อุ้มให้ด้วยนะตั้ม
อ่ะเดี๋ยวค่อยๆดึงไปมั่งนี่
โอ้
ไปเลย
มาพอขึ้นมา
ไปเลย
ติดขี้ยาแล้ว
หนักแล้วนะ มือ
เร็วดิ
ลื่นไง
ลื่นเลยโอ้ล่วงมาแล้ว
นี่ เอาตรงนี้แล้วพอ ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ตรงนี้ตรงขาวเยอะนี่ โอ้โห
ร่วงเกินหมด
ไม่ใช่น้อยเลยครับผม เดี๋ยวไปหาถุงมาใส่กัน
เยอะไหม
เยอะเยอะพี่เยอะอยู่ ขาวเลยอะมัดก่อน นี่ครับผม ทำการปลดปลาก่อนครับ ใส่ดีๆงั้นเลย
อืม
ก็ดีนาง ก็ดีนางหรือทะเลก็ไม่รู้ ปลาอะไรพี่
ก็ดีทั้งนั้นเลยอ่ะ
ดีนาง
นี่ครับปลานิลครับ
มีปลานิลด้วยปลานิลใหญ่ตัวนึง เอาที่วานมาตรงไหนเป็นหมดอ่ะ
เก็บแล้ว
ขาวปีเลย ตัวดีงั้นเลย <laughs> เต็มตะข่ายเลยเดี๋ยวขอตัวปลดก่อนครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะครับ โอ้เอาแล้วครับผม พอใหญ่เสียงได้ปรากฏใหญ่แล้วครับผม พอชูหน่อยดิ โอ้ปรากฏใหญ่ <laughs> โอ้ดูครับขนาดไกลๆนะครับ นะครับผมซูมไปนะครับ โอ้ ใสดีครับผมปรากฏใหญ่ครับ นี่เราก็เหวี่ยงกันประมาณชั่วโมงกว่าแล้วครับผม ก็เมื่อกี้ ที่หายไปพักนึงก็เก็บปลากระดีกันอยู่ครับ นู่นครับของผู้ใหญ่เซียงครับ ปลากดใหญ่นะครับ เห็นนู้นแดดนะครับผมไปไม่ได้ครับผมไปถ่ายแล้วมันย้อนแสงครับ ก็ต้องถ่ายอีกฝั่งนึงครับผม เดี๋ยวใส่กระสอบนี้นะครับ บรรยากาศก็ตอนนี้ครับผม เย็นครับตรงนี้ครับ แต่ฝั่งนู้นร้อนครับ โอ้ตัวดีครับผมตัวเท่าแขนพ่อใหญ่เสียงเลยครับ นี่เดี๋ยวพามาดูถุงนี้มั้งครับผม ถุงนี้ก็ หลายโลนะครับ นี่ครับผม นี่ครับหลายตัวนะครับเดี๋ยวไปถึงบ้านเทใส่กระมังให้ดูครับนี่ปลาบูใหญ่ครับ ถือไม่ได้ครับผม ถ่ายยากนิดนึง นี่ครับ ปลากระดงปลากระดีเต็มนะครับ ตะเพียนด้วยครับ
เอาถ่ายคลิปให้มึงดิ
พี่ตั้มมุดแล้วครับผมเหวี่ยงเมื่อกี้นะครับมุดแล้วครับ
ไม่ครับ
โอ้ปลาอะไรพี่ตั้มปลานิลไง ได้ปลานิลใหญ่ครับผม
ทอดมั่วนะครับ ฮะ
โอ้ตัวดีครับผมปลานิลใหญ่ครับ ใสสวยครับผม มันหมานมันหมาน กล้องก็จะสั้นๆนะครับใช้มือถือถ่ายนะครับ เอาอีกแล้วครับผมหมานอีกแล้วผู้ใหญ่เสียงแล้วครับ โน่นหิวปลานิลมาอีก2ตัวแล้วครับ โน่นโน่น2ตัวเลยครับ เดี๋ยวดูผู้ใหญ่เสียงเอาปลาใส่กันครับ ตัวดีป่ะ ตัวดีไง โอ้ใสสวยอยู่ ดำๆอีกแล้วครับผมน่าจะเจอตัวครับ โอ้ มาอีกแล้ว
ทอดมั่ว
ปลาอะไรปลานิลไง โอ้ปลานิลชุมครับผม เดี๋ยวอีกพักนึงเราก็จะกลับกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะไป เทสรุปยอดให้ดูที่บ้านนะครับ ว่าเราได้ปลากิโลแล้วก็ปลาอะไรบ้างครับ โอ้ได้อีกแล้วครับผม ปลานิลใหญ่อีกแล้วครับ พี่น้อง โอ้นุ่นแห่พันอยู่ครับบนมือครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนแผนครับผม ไม่ต้องรอปลาขึ้นนะครับ เดาหาหลุมปลานิลแล้วก็เหวี่ยงครอบครับผมหมานครับ <laughs> เริ่มมาตรการเหวี่ยงมั่วแล้วครับ นู่นพอเสียงเอาไม้แล้วครับผมนู่นครับ โอ้ นู่นได้แล้วครับผม ปลานิลเหมือนกันครับ โอ้ สองตัวเลยครับผม หิ้วมาอีกแล้ว พูดตัวดี มีอีกตัวนึงครับผม อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวค่อยไปสรุปยอดดูที่บ้านครับเดี๋ยวให้พี่ตั้มกับพ่อใหญ่เสียงเวียนไปเรื่องครับ พอตอนนี้แบตผมจะหมดแล้วครับ ไปครับผม2 ชั่วโมงเต็มครับผม เดี๋ยวปลดปลากลับบ้านครับนี่ครับปลากดนะครับ เดี๋ยวไปสรุปยอดให้ดูอีกทีนึงครับ โอ้ใสดีครับ
โอ้ปลานิลทั้งนั้นเลยนี่หว่าเนี่ย
ครับตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านนะครับมาดูผลงานปลาแล้วครับ
พวกปกติโคตรเยอะเลยทีเดียว
โอ้ดูครับ <laughs> ไม่ใช่น้อยๆครับผม
นี่แห่ใหญ่นี่แห่เผาเนี่ย
ปลานิลโลอะไรนะ
เดี๋ยวทำการล้างกันครับ
ไม่รู้ถามเขาดู เตี้ยขายไหม ปลานิลโลอะไร เอาใส่ถุง
เอาลูกถูก เอาลูกถูก
โลถึง10 บาท
ตั้ม เมื่อแห่ไปทอดปลากระดีวะแห่เผา
เอาอีโบ
ไม่ได้ทอดมันเข้าลง
แห่อ๋อ
ไล่
ถุงน้อยก็ค่อยใส่ได้
เนี่ย
นะครับตอนนี้เราก็ทำการ
ก่อนนะรุ่นนี้เนี่ย
ชั่งปลาไข่ครับผมมีคนมาขอซื้อนะครับ
ปลานิลรุ่นนี้เนี่ยเยอะ ตอนที่น้ำแห้งใหม่ๆในคลองละหมอะ
โอ้โห
มาทอดกับรุ่นนี้ทั้งนั้นเลยแต่เตี้ยงแกไม่อยู่อย่างนั้นอะ
ออกไปนู่นแล้วนะ
ฮะ
ปลาหมอออกมาแล้วตัวนี้
แล้วนี่เนี่ยกันนี่ก็โลแล้วนี่เป็นโลแล้วเนี่ยหน่าโลครึ่งแล้วนะ
โอ้โห
เอาไปเลย
โลครึ่งแล้วนะ
น้ำหนักดีอะ
กี่บาท
โลเดียว
โอ้ยนั่นแหละเอาไปกี่บาทตั้ง3
เอา
คนน่ะ
โลละ100
พ่อจับปลาหมอกันปลาหมอมานี่แล้ว
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมจากทีมงานพรานป่า เอ็นเจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า